สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับแตงไทยนะคะ ในช่องทาง TANGTHAI.ALIve สามสิบเก้า นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะมาพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับขั้นตอนวิธีการลงทะเบียน แล้วก็สมัคร T-connect นะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับคนที่มีรถยนต์ Toyota นะคะ เป็นแอปพลิเคชันดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นค่ะ เพราะมีบริการเสริมมากมายภายในแอปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น finemycar บริการ เอส โอ เอส นะคะ บริการติดต่อฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และบริการอื่นๆ อีกมากมายเลยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีสิทธิประโยชน์มากมาย และทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการลงทะเบียน แล้วก็วิธีการสมัครของแอปพลิเคชัน T-connect กันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ต้องมาดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน T-connect ผ่านทาง Apple Store หรือ Play Store ค่ะ พิมพ์ค้นหา T-connect นะคะใน Apple Store ค่ะ รูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กดเปิดแอปพลิเคชันนะคะ เขาก็จะเด้งหน้าจอของแอปพลิเคชัน T-connect มาแบบนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาในแอปพลิเคชันแล้วนะคะ เขาอาจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกการแจ้งเตือนได้เลยสำหรับหน้านี้นะคะ เป็นหน้าแรกของแอปพลิเคชัน T-connect นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่เพิ่งเริ่มการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้นะคะ ท่านใดที่เคยสมัครและมีข้อมูลของแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วให้กดเข้าสู่ระบบค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยจะมาสอนวิธีการสมัครและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน T-connect สำหรับคุณลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่และยังไม่เคยมีแอปพลิเคชัน T-connect มาก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้กดคำว่าสร้างบัญชีผู้ใช้ค่ะ จากนั้นหน้าจอจะเปลี่ยนนะคะ เขาจะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้บริการแอปนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเป็นขั้นตอนที่ไม่ยากเลย เพราะเป็นข้อมูลส่วนตัวส่วนรหัสผ่านเราก็สามารถตั้งเอง create เองได้เลยค่ะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้กดติ๊กถูกเพื่อยอมรับข้อตกลง แล้วก็กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอจะเปลี่ยนเป็นหน้านี้นะคะ เขาจะสอบถามว่าเราต้องการที่จะเพิ่มรถยนต์เพิ่มเข้าไปหรือไม่นะคะสำหรับรถยนต์ที่เขา offer มาหน้านี้นะคะ จะเป็นรถยนต์รุ่นที่เราซื้อกับทางโชว์รูมหรือว่ารถยนต์ที่เรามีการลงทะเบียนการจองไว้ต่างๆนะคะเขาจะมีข้อมูลเราอยู่ พอเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วกรอกข้อมูลส่วนตัวเราเนี่ยข้อมูลมันก็จะลิงก์กัน เขาก็จะ offer รถที่เราทำการจองหรือว่ารถที่เราซื้อมานั่นเองนะคะ แตงไทยแนะนำให้ทุกท่านกดติ๊กถูกเพื่อเพิ่มนะคะ จากนั้นเนี่ยหน้าจอเขาก็จะเปลี่ยนเป็นหน้านี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านกดติ๊กถูกค่ะ เพื่อเข้าร่วมโปรแกรม ที ซี เอฟ อาร์ ค่ะ โปรแกรมนี้นะคะมีประโยชน์ต่อผู้ขับขี่ แล้วก็ผู้ที่ใช้บริการแอปพลิเคชันนี้แน่นอนค่ะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ข้อกำหนดและเงื่อนไข กดเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากดติ๊กถูกเรียบร้อยแล้วนะคะ กดคำว่ายอมรับนะคะ ปุ่มสีเขียวค่ะ จากนั้นรอรหัส โอ ที พี ที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ ตามเบอร์ที่เราได้ลงทะเบียนไว้ค่ะ กรอกหมายเลข โอ ที พี ไปค่ะ แล้วก็กดยืนยันค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอจะเปลี่ยนค่ะเข้าสู่แอปพลิเคชัน T-connect หน้าแรกนะคะ แต่เขาจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะ เกี่ยวกับการยินยอมเปิดเผยข้อมูลค่ะ เพื่อสมัครสมาชิก The One นะคะ ประกอบการเปิดใช้บริการ Toyota Alive X ค่ะ ซึ่งแตงไทยแนะนำทุกท่านให้กดตกลงดีกว่านะคะ เพราะว่าบริการนี้เป็นบริการเสริมดีๆจาก Toyota ค่ะ เพราะว่าทุกการใช้จ่ายของคุณลูกค้าที่เข้าใช้บริการศูนย์บริการ Toyota นะคะ สามารถสะสมเป็นแต้มสะสมเป็นคะแนนนะคะ ใช้จ่ายหรือใช้เป็นส่วนลดนะคะ กับร้านค้าที่เข้าร่วมรายการค่ะ กดดำเนินการอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อรอรับรหัส โอ ที พี ค่ะ จากนั้นการยืนยันครั้งนี้นะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นสมาชิก The One นะคะ เพื่อใช้บริการ Toyota Alive X ได้แล้วค่ะ และแน่นอนค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่เป็นสมาชิกใหม่นะคะ รับไปเลยค่ะคูปอง หนึ่งร้อย บาทนะคะ สามารถใช้เป็นสวัสดิการนะคะ สิทธิต่างๆสำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการกับ Toyota Alive X ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของฟังก์ชันนะคะต่างๆในแอปพลิเคชัน T-connect หลังจากที่เราอ่ะได้ลงทะเบียนรถของเรา แล้วก็ชื่อของเราไปแล้วกันนะคะ ในส่วนที่แตงไทยวงกลมสีแดงให้ดูนะคะ รูปภาพที่เขาโชว์ให้นี่ก็คือรูปรุ่นรถนะคะของเราที่เราลงทะเบียนไปนะคะ เขาจะแสดงหมดเลยนะคะ ว่าตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่ขับไปแล้วกี่กิโลเมตรนะคะ และถ้าเราปัดรูปภาพไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราสามารถแอดรถของเราเพิ่มเติมได้อีกด้วยค่ะ แอปพลิเคชัน T-connect นะคะเขายังมีฟังก์ชันระบุตำแหน่งนะคะ รถยนต์ของเราว่ารถของเราอยู่ตรงไหนนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูตรงนี้ได้เลย เขาจะแสดงแผนที่นะคะ map นะคะ ว่ารถของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน และแผนที่ map นี้นะคะ เรายังสามารถดูนะคะ แล้วก็ทราบได้เลยค่ะว่าศูนย์บริการ Toyota น่ะที่อยู่ในทั่วประเทศของเราเนี่ยอยู่ตรงไหน มีเยอะแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวแตงไทยซูมให้ดูค่ะ ทุกคนจะสามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่าศูนย์บริการ Toyota ทั่วประเทศไทยนะคะ มีเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ เพื่อช่วยเตือนนะคะ เมื่อเราไปจอดรถในห้างหมดปัญหาเรื่องลืมที่จอดนะคะ ว่าอยู่ชั้นไหนเสาไหนนะคะ เราสามารถจดบันทึกที่จอดถ่ายรูปนะคะ แล้วก็โน้ตไว้ในแอปพลิเคชัน T-connect ได้เลยนะคะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นหมดปัญหาเรื่องโรคขี้ลืมไปได้เลยค่ะ และภายในแอปพลิเคชัน T-connect นะคะ ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เอส โอ เอส นะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของบริการเสริมสิทธิประโยชน์ต่างๆ จาก Toyota Alive X นะคะ หรือว่าจะเป็นข่าวสารข้อมูลต่างๆ โปรโมชั่นดีๆนะคะ หรือข้อมูลที่เป็นประโยชน์แอปพลิเคชัน T-connect เขาก็มีให้นะคะ อย่างเช่น บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ อย่างเช่นเบอร์ติดต่อฉุกเฉินเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือต้องการเบอร์ติดต่อไม่ว่าจะเป็นตำรวจ โรงพยาบาล สถานที่ต่างๆ ที่เราต้องการค้นหา เราก็สามารถเปิดแอปพลิเคชัน T-connect แล้วก็สามารถหาที่อยู่เพิ่มเติม หรือว่าเบอร์ติดต่อได้อย่างรวดเร็วผ่านแอปพลิเคชัน T-connect เองค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนยังสงสัยนะคะแล้วอยากให้แตงไทยเนี่ยช่วยมาอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันตัวไหนในแอปพลิเคชัน T-connect นะคะ สามารถมาคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแตงไทยเนี่ยจะมาให้คำตอบกัน
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนต่างๆนะคะ รวมไปถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็บริการเสริมดีๆภายในแอปพลิเคชัน T-connect ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงคลิปนี้แตงไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง TANGTHAI dot alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย